ปล่อยนะครับปล่อยนะครับห้ามยื่นไม้นะครับ ห้ามยื่นไม้นะครับปล่อย ปล่อยห้ามยื่นไม้ ปล่อยนะครับห้ามยื่นไม้
สวัสดีครับ สวัสดีครับนายกครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะช่วยกันทำให้บ้านเมืองปลอดภัยแล้วกันอนาคต ฝากสื่อไว้ด้วย ฝากประชาชนไว้ทั้งประเทศนะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แฟนคลับมา8 ปีไม่เคยได้ถ่ายรูปคู่เลยขอใบหนึ่ง
ตอนนี้ไม่ขอถ่ายแล้ว
ขอบคุณมากแล้วเซลฟี่ไม่เป็น
เอามา
ฝาก
ถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ครับ
ลุงตู่นี่นะหนูซื้อฝากให้หน่อยค่ะ
เปิดได้ยังไม่เห็นตังค์มา
ขอบคุณมาก
เสียตังค์ได้ไงไอ้อ่านได้อะ
เดี๋ยวนะครับ
ไอ้กล้อง
1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3ใส่กรอบเลยครับเรียบร้อยครับ
นี่เป็น
คุณคะขอบคุณนะคุณคะท่านเป็นนายกคนแรกที่ไหว้ด้วยความเต็มใจเลยค่ะ เจอท่านนายกคนอื่นไม่ บางท่านไม่อยากจะยกมือไหว้เลยแล้วคุณคะขอบคุณมากที่ทำเพื่อประเทศไทย
อย่าจับมือขวาลุงนะคะ
อุ้ยขอโทษขอให้ คุณตู่และทั้งครอบครัวสุขภาพแข็งแรง แล้วคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
นะ
ขอบคุณนะคะ
อายุมั่นขวัญยืนร่มเย็นเป็นสุข
ตัวเองด้วยนะ
ท่านขา
มั่งมีสีสุข
ท่านขารอบนี้ต้องชนะด้วย
ลุงตู่วันนั้นหนูฝากย้อนหลังนะลุงหน้าที่ทำเนียบอ่ะ
เออ
นะลุงต้องมาดูด้วยนะวันเกิดลุงเนี่ยค่ะหนูทำเองกับมือ ทำเองนะลุง แจกันนะคะ
ขอโทษนะคะ
ก็ขอบคุณนะก็ขอแสดงความยินดีในครบรอบ 33 ปีนะของข่าวสดใช่ไหม ในการเสนอข้อมูลต่างๆให้เป็นที่รับรู้รับทราบในสังคมและในหมู่ประชาชนด้วยก็ขอให้เป็นสื่อที่ประสบความสำเร็จแล้วกันนะในการที่จะ ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศเราเดินไปข้างหน้าให้ได้อย่าติด อุปสรรคต่างๆก็แล้วแต่นะต้องไม่มีอุปสรรคประเทศไทยมีโอกาสเยอะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข่าวสด ก็จะเป็นสื่อที่สามารถจะสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็สร้างความมือให้ได้กันแล้วกันนะทั้งนี้เพื่อประเทศชาติของเรานะแล้วก็ในส่วนของสื่อ หนังสือพิมพ์เนี่ยกับสื่อดิจิตอลเนี่ยมันมีคนติดตาม มันคนละกลุ่มกันนะพูดง่ายนะกลุ่มทางสมัยกลุ่มต่างเขาไปเล่นทางโทรศัพท์ทางอะไรเนี่ยออนไลน์เงี้ยแต่ก็มีคนส่วนใหญ่ที่เขาติดตามทาง paper หรือทาง หนังสือพิมพ์ก็ถือว่ามีความสำคัญนะ นั่นสำหรับประเทศไทยยังคงต้องให้ความสำคัญกับสื่อทั้งสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็ในเรื่องของสื่อโซเชียลด้วย ไปด้วยกันนะจ๊ะนะก็ยินดีด้วยขอบคุณครับ
ท่านอวยพรของอีฉันก็ดอกไม้สีม่วงนะคะ
ด้วยนะ
ร้อนนะลุง
ไปขอบคุณทุกคนนะจ๊ะขอบคุณผู้จัดการด้วยแล้วกัน ขอบคุณผู้จัดการด้วย
ขอบคุณค่ะ
130 คน
นะ
ขอบคุณผู้จัดการ
ผู้จัดการด้วย